นะครับวันนี้เราก็มาประชุม ของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งช่วงนี้เราก็ได้งบบริหารมาจากนะครับกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ถามว่าเงินกองทุนนี้มาจากไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินที่บริษัทต่างๆนะครับไม่จ้างคนพิการ แล้วก็เลยต้องส่งมันเข้ากองทุน งั้นเราก็ได้ เอาเงินเหล่านี้เนี่ยแหละกลับมานะครับเพื่อที่จะพัฒนา นะครับในกลุ่มของคนพิการ ให้รู้จักสิทธิกฎหมายต่างๆนะครับรู้จักบทบาทหน้าที่ของเรานะครับหรือแม้แต่ ทำเรียกว่าหลายๆด้านนะครับที่จะทำให้คนพิการนั้นมีความยั่งยืนนะครับตั้งแต่เรื่องแรกเกิดที่พบความพิการเลย ก็เรื่องฟื้นฟูใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะพยายามขับเคลื่อนให้มันเกิดระบบในหลักประกันสุขภาพให้ได้อย่างล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งพาลูกไปฝึกพูดมา ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้เลยนะ คือใช้เสียตังค์มาตลอดผลว่าพอไปทำปรากฏว่าดีมากๆเลย นะครับที่โรงโรงพยาบาลนะครับกองทัพอากาศทุ่งศรีกันเนี่ย วันไหนใครไปได้เลยนะที่ผมเพิ่ง
ตอนนี้ไปได้เลย
ได้เลยครับโทรไปนัดได้เลย พอผมลงโพสต์ไปเนี่ยปรากฏว่าน้องน้ำหวานเนี่ยก็โทร เดี๋ยวนั้นเลย ได้หมายนัดวันรุ่งขึ้นเลย สิบเอ็ดโมงเขาไปอบรมไปก็ไปฝึกมาสี่สิบห้านาทีดีมากๆนะครับต้องขอขอบคุณคุณนิกนะครับซึ่งผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกัน แต่โอ้ดีมากๆแล้วนัดต่อไปของผมคือสิบแปดอย่างเงี้ย ต่อไปเราจะผลักดันสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าต่อไปว่ายน้ำ ขี่ม้าอาชาบำบัดนะครับตอนนี้มันก็เริ่มเป็นจริงแล้วนะ หมายความว่า
ไปนี่เราเรามีค่าใช้จ่ายอะไร
ไม่มีเลยครับมีเสียค่าค่าเดินทางไปอย่างเดียวทุกอย่างฟรีหมดตอนนี้มีบัตรคนพิการเนี่ยแล้ว ที่ชอบใจอย่างหนึ่งพอไปถึงปุ๊บ มันก็จะมีบัตรคิว เขาจะมีให้เลือกเลย ผู้สูงอายุและคนพิการ ปรากฏว่า เราได้คิวก่อนเลย นะ แล้วที่ที่ดีที่สุดคือเหมือนว่าพอโทรไปปุ๊บเขาให้คิวนัดหมายก่อนนะยังไม่ทำบัตรด้วยนะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะต้องไปทำบัตรโน่นนี่นั่นเสียเวลาโอ้โหเดี๋ยวนี้ นะครับบริการของภาครัฐนี่ต้องชื่นชมนะครับโดยเฉพาะเรื่องเรื่องสุขภาพต่างๆนะครับก็เลยอยากให้พวกเรา นะ หันไปใช้ต่างๆเหล่านี้ประชาสัมพันธ์ให้พวกเราทราบ นะครับแล้วที่ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออายุสมัยก่อนก็พอใช่ไหม
อายุเกินก็
อายุเกินเกณฑ์ก็ไม่ให้เราไปฝึกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันได้เว้ย
แล้ว ไม่สิบแปดก็โตหน่อย
เนี่ยพวกเราต้องทำให้ได้ นะครับอ่าอะไรต่างที่มันเคยตัดสิทธิ์เราเนี่ยเราต้องช่วยกันร้องเรียน
ไม่สูง
อย่างล่าสุดที่ผมทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับไปเป็น คณะ กรรมการที่จะคอยมีกฎหมายฉบับใหม่ๆออกมาเนี่ยเราก็ต้อง ไปคอยแก้ไข นะอย่างเรื่องใบขับขี่อย่างเงี้ย แต่ก่อนเขาก็ให้คนที่ออกบัตรใบขับขี่เนี่ยได้เฉพาะคนพิการสามประเภทเองก็คือตาบอดข้างหนึ่งหูหนวกเคลื่อนไหวอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กำลังแก้กฎหมายอยู่ว่าต่อไปนี้ให้คนพิการทุกประเภทได้เข้าถึงบัตร ใบขับขี่ นะครับให้ทดสอบสมรรถนะร่างกายของคนที่ขับ มากกว่าที่จะไปตีตาว่าพอพอรู้ว่าเป็นพิการสติปัญญา หมดสิทธิ์เลย ไม่ให้เลยคือตัดตั้งแต่ ตัดสายสะดือเราตั้งแต่ ยังไม่เกิดเลยอ่ะ นั้นต่อไปนี้มันก็จะได้ง่ายขึ้นนะหรืออย่างล่าสุดเมื่อกี้ผมเพิ่งไปมาที่ นะครับรัฐสภานะครับไปยื่นให้กับคุณชวนหลีกภัยเนี่ยนะครับร่วมกับคุณ ทางสภาคนพิการทุกเพศแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจารย์ชูศักดิ์ซึ่งก็มีสสท่านหนึ่งพูดถึงบูลลี่นะครับบูลลี่คือการเหยียดหยามเหยียดศักดิ์ศรีของคนพิการเนี่ยนะครับเปรียบเทียบเปรียบเปรยคนทั่วไปให้เหมือนเด็กออทิสติก เราก็เลยไปยื่นจดหมายประท้วงนะครับเมื่อกี้ผมก็เพิ่งกลับมานะครับเราก็จะทำเรื่องให้มันผมก็เลยเสนอว่า จะให้ทำกฎหมายมาลงโทษให้มันรุนแรงกว่านี้ อะไรไหมเดี๋ยวนี้กฎหมายมันคือพรบมันเขียนไว้เนี่ยก็จริงห้ามเหยียดหยามเกียรติมีศักดิ์ศรีต่างๆนะครับห้ามกำจัดเลือกปฏิบัติแต่ปรากฏว่าพอกฎหมายมันออกมา มันแค่ตักเตือน มันไม่มีบทลงโทษนะนี่อย่างภาคเกษตรค่าปรับไม่กี่บาท ต่อไปนี้ผมจะให้ ให้แก้กฎหมายให้มันให้มันรุนแรง เพราะอย่างล่าสุดเนี่ย ถ้าใครไปติดตามข่าวเมื่อตอนต้น เดือนกุมภาเนี่ยนะครับสตาร์บัคที่ไอร์แลนด์เนี่ย
มันจะได้ยิน
นะครับพนักงานก็ไปยืนขายอย่างเงี้ย แล้วคนก็ต่อคิวซื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏมีลูกครึ่งคนหนึ่งเขาเป็นลูกครึ่ง
ไม่เอานะ
ไอร์แลนด์กับไทย นะครับเขาก็บอกชื่อปรากฏชื่อชื่อไทยมันยาวไง เขาก็เขียนไม่ถูกไอ้คนปกติเขาจะเขียนชื่อใช่ไหมสมมติโบมาโบเอสเปรสโซ่อะไรอย่างเงี้ยนะอ่า แมมมอส เอ่อคาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ยนะพอทำเสร็จก็ไปรับมันก็จะมีชื่ออยู่นะตัวพนักงานคนเนี้ย เขาบอกชื่อมาแล้วชื่อมันยาวมันก็เขียนไม่ได้มันก็เลยวาดรูปเป็นรูปการ์ตูนนะรูปหน้าตาเนี่ย เป็นรูปหน้าคนนี่แหละแต่ทำตาตี่ ก็คือเขาเอาเรื่องนี้ไปร้อง ร้องฟ้องร้องศาล แค่เหยียดว่าตาตี่นั่นเองนะแต่ว่าในตุ๊กตาเป็นรูปภาพวาดน่ารักน่ารักแต่แค่มองดูแล้วตาตี่ ไปเรียกร้องได้ สี่แสนเจ็ดหมื่นกว่าบาท เกือบห้าแสนนะเป็นเงินไทยแล้ว เห็นไหม เพราะเนี่ยเรื่องนี้ก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราควรที่จะ ช่วยกันทำ เห็นไหมแม้เวลาเราทำงานพวกนี้ เราคิดแต่สิ่งสิ่งที่ปัญหาของพวกเราเนี่ย เราก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วทำยังไงแก้ปัญหาของคนพิการของเราเนี่ยให้มันเกิดให้ได้ หรืออย่างเรื่องการจ้างงานคนพิการเนี่ย ท่านทราบไหมตอนนี้ภาครัฐไม่จ้างเราอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตำแหน่งทราบไหม เออไม่ทราบเลยเห็นไหมเราต้องทราบ พอทราบปุ๊บเนี่ยเราจะได้มาร่วมกลุ่มกันให้จะขับเคลื่อนยังไงในจังหวัดของคุณปทุมลองไปถาม ตามที่ผู้ว่าสินะส่วนราชการจ้างมั่งไหมอะไรเงี้ยนะเกษตรกรจ้างหรือเปล่า นะครับ กระทรวงศึกษาจ้างหรือเปล่ากระทรวงสาธารณสุขมันขาดทั้งสามพันกว่าตำแหน่งกระทรวงศึกษาธิการอย่างเงี้ยต้องช่วยกันแบบนี้ นะครับผมอยากให้เราคิดแบบนี้ แต่ไม่ใช่ไปคิดแบบ ที่จะคอยนะ อะไรแล้วแต่ที่มันคิดภาพลบๆไปอย่าไปทำนะอะไรที่มันโจมตีเรื่องต่างๆเนี่ยเอาข้อเท็จจริงขึ้นมาตั้ง นะครับ บางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการสมมุติว่ามันเกิดข้อขัดแย้งกันเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาในการศึกษา นะในการเหมือนศาลตัดสินเนี่ยใช่ไหม คดีแต่ละคดีเนี่ยกว่าจะเกิดขึ้นกว่าจะตัดสินได้ใช้เวลานานไหม
ได้ยินไหม ชัดไหม
บางทีสิบปีนะแล้วบางทีบางทีคดีสี่ปีห้าปีใช่ไหมผมยกตัวอย่างคนหนึ่งเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างสรยุทธ์
ไม่เอาอันนี้มา
แล้ว
หญิง
ไม่ใช่
ไม่เอามา
สุนันทจินดาเนี่ย
หาไม่เจออยู่กับหนูเหรอ
ไม่เอ่ยชื่อได้เลยเพราะติดคุกไปแล้ว
ถือนี่
เห็นไหมแกคนดีคน
ฮะ
ไอ้คนดีไม่อาจจะไม่คนคนเก่งคนอะไรเงี้ยเนาะ
ถือมืด
คนเชื่อถือคนศรัทธาแต่คุณศรัทธาที่ใช้แล้วไม่ดีเนี่ย มันก็เสีย ท่านหนึ่งกะละแมเห็นไหม เนี่ยต่อไปก็คงน่าจะในอีหลอบเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเรามีความเก่งความอะไรเราต้องใช้มันถูกต้อง ต้องมีความคิดต้องมีคุณธรรมที่มันถูกต้อง เชื่อผมเถอะคนที่คนทำแล้ว โกงคนพิการเอาเปรียบคนพิการเนี่ย อนาคตข้างหน้าไม่ดีหรอกเชื่อผมผมเจอหลายคนแล้วนะ แล้วผมก็จะไม่คบคนเหล่านี้หรอกผมบอกให้เลยนะฮะ ใครที่แบบมาลุกขึ้นมาแล้วมาเอาเปรียบอะไรต่างๆนะ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันถึงแม้จะสนิทกันอะไรแล้วแต่นะครับผมต้อง เลือกความถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้พวกเรามีแนวคิดแบบนี้ เวลาทำงานทำจริงๆจังๆทำอะไรแล้วแต่มันสำเร็จ ก็บอกว่าอาวุธ นะบางคนบ่นว่าจนทำไมไม่รวยทีนึง อาวุธของคนจนที่จะทำให้คุณสู้คนอื่นได้เนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ หนึ่งความขยัน สองคือความพยายาม คุณต้องขยันกว่าคนอื่นเขาอะถามว่าคนจีนสมัยก่อนมา ใช่ไหมไม่มีเงินมาเลย ก็ทำงานตั้งแต่ตีสาม คนไทยแปดโมงไม่ตื่นเลย ถ้าถามจะไปรวยสู้เขาได้ไง จริงไหมความพยายามก็น้อยอีกต่างหาก ทำไปหน่อยเดียวบ่นแล้วโอ้ทำยังไม่เห็นประสบความสำเร็จเลย เห็นไหมทำไปไม่ทิ้งละ อะไรเงี้ย นะครับก็จะไปสู้อะไรก็ได้ ทำชมรมก็เหมือนกัน ต้องเอาจริงเอาจังกับมันครับต้องศึกษาให้จริงต้องรู้ให้จริง นะ แล้วก็แนวคิดที่จะไป เอ่อ สู้รบตบมือนะครับกับคนที่มันคิดลบอ่ะอย่าไปทำกับมันเลยปล่อยไปเถอะ ก็เรียกเปรียบเทียบเหมือนหมาขี้เลื้อนอ่ะคุณไปเตะมันคุณก็โดนด้วยไหม ขี้เลื้อนกันแล้วคุณด้วย
เลี้ยง
สู้ดีเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มัน ทำแล้วมีความสุขดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้นะไหนๆวันนี้เรามาประชุมแล้วก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ ที่นี่อาจจะเปลี่ยน กรรมการเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ บ่อยนิดนึงก็เพราะว่าเราต้องการที่จะปรับคุณภาพยกระดับมันขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับการทำงานก็ย่อมมีปัญหากันนะคือถ้าลองทำดูแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยแสดงว่า เราไม่ได้ทำงาน จริงไหมถ้าทำแล้วไม่มีเกิดการ โต้แย้งขัดแย้งกันทะเลาะกันนะครับแต่มันเราต้องแบบสร้างสรรค์ นะมีอะไรก็พูดคุยกันและอย่างที่วันนี้ผมเรียกมาคุยเนี่ยเพราะว่าอยากคุยด้วย อยากจะปรับความเข้าใจกับพวกเรานะครับไม่อยากให้เราเสียโอกาส นะผมมองอยู่คำหนึ่งที่ที่โบโทรมาคือว่าเนี่ย คนพิการ หายไปในจังหวัด นะครับ นั้นเท่ากับว่าสติปัญญาหายไปด้วย แล้วงบประมาณต่างๆเนี่ยมันมันส่งไปแล้วเนี่ย นะครับผมถึงอยากให้ กลับขึ้นมาแล้วมาช่วยกันทำ นะ เอาใหม่ เปลี่ยนแนวคิดอะไรใหม่ เวลาผมสมัครพนักงานเนี่ยผมจะดูอย่างนึงเลยรู้ป่ะใครมาสัมภาษณ์ผมเนี่ย ผมผมจะขอดู Facebook เลย จริงๆนะผมจะรู้แนวคิดของคนใน Facebook เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ ใช่ไหมบางคนลงด่าผัว บางคนลงด่าเจ้านายถามว่าอย่างนี้ผมจะรับมาไหม เดี๋ยวแม่งมามามันก็มาด่าเจ้านายอยู่ ไม่ทางหรอกถูกป่ะ งั้น คนดีคนคิดบวกสอนยาก แต่คนไม่เก่งสอนให้เก่งเนี่ย ง่ายกว่า นะคนคิดลบจะสอนให้คิดดีเนี่ยยากนะ คนไม่ดีจะสอนให้ดีนี่ก็ยากไม่มี งั้นคนไม่เก่งแต่สอนให้เก่งเนี่ยอันนี้ผมมีวิธีที่จะทำให้เก่งได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะมาแล้วไปเลยเหรอ มีสะพ้ายมาส่งเลย
เออ
เออ เออได้ได้ได้ โอเคเนาะอ่ะ นะครับอาจจะถามอะไรน้ำมอสถามอะไร ลืมแล้ว
เรื่องคนที่ไม่ได้ตอบที่ไม่ได้ตอบ